เฮ็ดงานฝีมือแล้วเอาไปเปิดบูธขายนี่ไหมอันนี้เป็นกรอบรูปพี่น้อง กรอบรูปที่เพิ่นเฮ็ดค่ะ เพิ่นเฮ็ดได้แล้วในอัน เพิ่นก็เอาสำลีมาแปะเป็นรูปนั่นรูปนี้อันนี้เป็นรูปหมาเนาะค่ะเอาสำลีมาแปะ มีสกีโบราณพ่อพี่น้องห้องนี้เพิ่นเก็บของเก่า เป็นห้องเก็บของเก่าแม่สมเพิ่งขนสกีโบราณไปแล้วก็ขนหนังสือเก่าค่ะเพิ่นสะสมหนังสือเก่า เกี่ยวกับถ่ายภาพค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็วันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดที่แม่สม อ่า มาทำความสะอาดบ้านมือสองที่ สิที่ที่ซื้อค่ะ นี่ค่ะ ขนของถิ่ม หลายเลยพี่น้อง อันใดดีก็เก็บไว้ ค่ะ ทยอยขนไปบ้านป่าค่ะ อ่าเอาไปเผาเนาะค่ะ เพราะว่าบอกอ่าลูกบอกหลานเพิ่นมาฮับเอาแล้วเพิ่น บ่มาฮับเอาค่ะ
บริเวณด้านนอกบ้านนี่ ปีหน้าหน้าร้อน แฟนแม่ส้มก็จะเอารถแมคโครมาจกแล้วก็วางท่อระบายน้ำใหม่เนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นบ้านเก่าพี่น้อง บ้านเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบสามปีแล้วพี่น้อง สมัยก่อนเครื่องจักรเครื่องมือก็บ่ดีเนาะค่ะ อ่า น้ำก็เลยซึมเข้าผนังพี่น้อง ปัญหาของบ้านหลังนี้ก็คือว่าน้ำซึมเข้าผนังค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ร้ายแรงอิหยังค่ะ แฟนแม่สมว่าเอารถแมคโครมาจกแล้วก็วางท่อแล้วก็หมดปัญหาตรงนี้ไปค่ะ
ผัวเพิ่นชอบถ่ายรูปพี่น้องนี่เพิ่นสะสมหนังสือเต็มเลย หนังสือเก่าเอาแม่สมขนมาจากห้องเก่าพี่น้อง ห้องเพิ่นเก็บของเก่าเพิ่นมักถ่ายรูปเพิ่นมีกล้องโบราณมี อ่าเกี่ยวกับถ่ายรูปค่ะ แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับถ่ายรูปภาพ
นี่เป็นบันไดสำหรับลงไปห้องใต้ดินเนาะค่ะ ตรงเข้าไปก็เป็นห้องตากผ้าแล้วก็ขวามือก็เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องซาวน่าค่ะพี่น้อง บริเวณทางเดินนี่มีพรมเก่าๆค่ะ แล้วก็เศษผ้าเต็มเลยค่ะ ขยะต่างๆเต็ม เต็มเลยค่ะ บริเวณนี่ แม่ส้มก็ได้เอาพรมไปทิ่มเนาะค่ะ แล้วก็ขยะต่างๆผ้าต่างๆค่ะ แม่ส้มก็เอาใส่ถุงขยะใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปทิ่มด้านนอกนะคะ เอาไปใส่รถพ่วงที่จะเอาไปทิ่มบ้านป้าค่ะ ตอนนี้ก็ดูโล่งดูดีขึ้นเยอะ นี่เป็นห้องเก็บอุปกรณ์เนาะค่ะ
เพิ่นเฮ็ดงานฝีมือเนาะพี่น้องเนาะอืมอันนี้เพิ่นเฮ็ดงานฝีมือแล้วเอาไปเปิดบูธขายนี่ไหมอันนี้เป็นกรอบรูปพี่น้อง กรอบรูปที่เพิ่นเฮ็ดค่ะ เพิ่นเฮ็ดได้แล้วในอันเพิ่นก็เอาสำลีมาแปะเป็นรูปนั่นรูปนี้ อันนี้เป็นรูปหมาเนาะค่ะ เอาสำลีมาแปะ นี่ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ค่ะพี่น้องมีเครื่องจักรเครื่องมือหลายอันเลย ดีๆทั้งนั้นเลย หินที่เพิ่นเพิ่นเจียระไนหินไปเฮ็ดเครื่องประดับพร้อมค่ะหินสีนั่นสีนี่ก็มี เครื่องเจียระไนหินเครื่อง หลายอย่างเครื่องจักรเครื่องมือ อ่านี่ค่ะพี่น้อง เครื่องจักรเครื่องมือเต็ม เพิ่นก็บ่เอาไปค่ะ บอกเพิ่นมีหลานชายอยู่หลานชายเพิ่นก็ บ่เอาไป
เพิ่นบอกว่าอันใดที่พวกแม่สมบ่ต้องการก็ให้เอาถิ้มเนาะค่ะ
นี่ค่ะ เครื่องดูดฝุ่นยังกะไร ค่ะ เฮ็ดรองเท้าก็มีพี่น้องเฮ็ดรองเท้า เฮ็ดรองเท้าก็มีซ่อมรองเท้า อันนี้ก็เป็นกล้องถ่ายรูปสมัยก่อนค่ะเพิ่นเก็บไว้ อ่ามีสกีโบราณพร้อมพี่น้องห้องนี้เพิ่นเก็บของเก่า เป็นห้องเก็บของเก่าแม่สมเพิ่งขนสกีโบราณไปแล้วก็ขนหนังสือเก่าค่ะเพิ่นสะสมหนังสือเก่า เกี่ยวกับถ่ายภาพค่ะผัวเพิ่นที่เพิ่งตายไปเดือน ธันวาเนาะค่ะ เพิ่นสะสมหนังสือเก่า แต่ว่าก็คงสิได้เอาทีมค่ะพี่น้องร้านมือสองรัฐบาลกับของเต็ม อ่าแฟนก็ว่าบ่คงบ่มีไผอ่านแล้วล่ะพะนะ ของเก่าแล้วก็ สกีโบราณเก็บไว้อยู่ค่ะ ของโบราณก็หลายพี่น้องเพราะเครื่องชั่งน้ำหนักอายุเอ่อร้อยห้าสิบกว่าปีพุ่นพี่น้องเครื่องจักรโบราณ ของโบราณก็หลายเพิ่นสะสมของโบราณค่ะ อันนี้เป็นสกีโบราณนะคะเลยเก็บไว้ ค่ะ ส่วนอ่าตัวอันนี้เป็นชั้นใต้ดินพี่น้องชั้นสองที่ซิวกันก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงมาชั้นใต้ดินก็ได้สามสี่มื้อแล้วล่ะ ค่ะเคลียร์ของอาทิตย์หน้าก็คงขึ้นไปชั้นสามชั้นที่ว่าหนักสุดค่ะ หนังสือเต็มอยู่พี่น้องเพิ่นมักอ่านหนังสือปานห้องสมุดชั้นสามแล้วก็สกปรกแล้วก็เพิ่นเลี้ยงแมวเลี้ยงหยัง ขี้แมวเต็มชั้นสามนี่ หนักสุดพี่น้องเหม็นสุด นี่เนาะค่ะ หามาเบิ่งบรรยากาศ เคลียร์ไปแต่ละห้องแต่ละห้อง ก็เริ่มโอเคแล้วค่ะ <laughs> เริ่มโอเคเริ่มอ่า ไคแน่ขึ้นค่ะ อันนี้เป็นห้องจุดฟืนแล้วค่ะพี่น้อง ห้องจุดฟืน ด้านเมื่อกี้ผ่านมาเป็นห้องซาวน่าเนาะ นี่ค่ะห้องจุดฟืน อันนี้ก็เป็น เก็บของได้ค่ะ อันนี้ก็สิขนของที่หมดละค่ะ เพราะว่าผนังมันชื้นพี่น้อง อ่าต้องบ้านเป็นบ้านเก่าเจ็ดสิบสามปีต้องปีหน้าต้องเอารถแมคโครมาจกรอบๆบ้านแล้วก็วางท่อให้น้ำระบายไหม คันมาขนของไปอากาศมันถ่ายเทบ่ดีแล้วเราก็บ่รู้ว่ามันมีหยังแน่ค่ะเดี๋ยวแม่สมก็สิขนไปบ้านป้าหมดละค่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นด้านหน้าที่ว่าสามารถเฮ็ดร้านค้าได้เนาะค่ะเนาะ นี่อันด้านหน้านี่ค่ะ นี่เนาะค่ะ เดี๋ยว พาไปเบิ่ง
I go to buy pizza.
อ่าโอเค แล้ว ไปซื้อพิซซ่า
You want some? Huh?
แล้วสิไปซื้อพิซซ่า อันมาให้ลูก
Do you want some? No, I bring some.
เดี๋ยว นี่ค่ะ ห้องเก็บหนังสือ ขวดโคกสมัยเก่าก็มีขวดเก่าขวดโบราณจักมันอย่างแน่พี่น้อง อืม วันนี้เขากับบ่มีเวลาเบิ่งล่ะพี่น้องบ่มีเวลาเช็คอากาศมันสิหนาวเข้ามาแล้ว ต้องฟ้าวเฮ็ดพี่น้องมันเบิ่งละเอียดบ่ได้เพราะว่าถ้าอากาศหนาวขึ้นมา มันสิหนาวแล้วมันสะบ่สามารถเปิดประตูในการทำความสะอาดได้ค่ะ เออเพราะว่าตอนนี้ต้องเปิดประตูหน้าต่างค่ะเพราะกลิ่นอับกลิ่นเหม็น อันนี้เป็นห้องตากผ้านะคะ ห้องตากผ้าถัดไปนี่ก็เป็นห้องอาบน้ำอ่า ถัดไปนั่นก็เป็นห้องซาวน่าค่ะพี่น้อง แต่ว่าเอ่อถ้ามีน้ำฉีดเอาน้ำยาราดคงสะอาดขึ้นเยอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้แฟนท่านได้ไปติดต่อให้ช่างมาน้ำมาเบิ่งให้นะคะ เพราะว่าต้องเช็คของออกก่อนค่ะ เช็คของออกดีๆ แล้วจังสิเอิ้นอันผู้ชำนาญการเรื่องน้ำเรื่องหยังมาเบิ่งอีกเที่ยหนึงค่ะ ถ้าเปิดเลยย้าน มันมีตรงใดแตกบ่จั่งใดย้านมันเปียกย้านมัน มีปัญหาค่ะ โอเคนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวจังใด อ่า แม่ส้มสิมาเว้าสู่ฟังใหม่ <laughs> มื้อนี้ส่ำนี้แหละค่ะ ให้แม่ส้มขนหนังสือ ออกจากห้องเก็บของเพิ่นก่อนค่ะ สะสม โอเคเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ